DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันบัมเบิลบีมหาวิบัติจักรกลถล่มโลกถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้เรื่องราวเริ่มต้นที่โลกแห่งจักรกลชื่อว่าไซเบอร์ตรอน สงครามระหว่างออโตบอทฝ่ายต่อต้านและดีเซปติคอนฝ่ายตัวร้ายกำลังปะทุกันอย่างดุเดือด ฝั่งของออโตบอทนำทีมมาด้วยหุ่นสุดเท่ออปติมัสพามพามพามและ B127 ที่เป็นมือขวาให้กับเขา ทั้งสองฝ่ายได้สู้กันอย่างเมามันเลยเว้ยแต่ตอนนี้ดีเซปติคอนก็มากันเยอะแยะไปหมด พี่ออปติมัสก็ได้สั่งให้ออโตบอทถอย และพวกเขาก็รีบไปขึ้นกระสวยอวกาศหลบหนีไป ออปติมัสก็ได้บอกว่าเราจะสู้อีกครั้งแน่ แต่ก่อนอื่นเราต้องรวบรวมพลให้ได้เยอะที่สุดก่อน ออปติมัสเลยสั่งให้ B127 ไปที่โลก เพื่อที่จะให้โลกเป็นฐานที่ตั้งของออโตบอทและสั่งให้ B ปกป้องมัน เพราะว่าถ้าพวกดีเซปติคอนรู้ว่าพวกเราจะไปที่โลก พวกออโตบอทได้ตายหาทั้งหมดแน่นอน ไอ้พวกดีเซปติคอนก็ได้มาโจมตีหอปล่อยยานนั้นสเละตุ้มเป้หมดเลย ทุกคนก็ออกมาจากไซเบอร์ตรอน แต่ออปติมัสก็ขออยู่สู้ที่นี่ต่อ แล้วค่อยตามไปทีหลัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้ครับผม ตัดมาที่ดาวโลกปี 1987 ในป่าแห่งหนึ่งได้มีหน่วยรบพิเศษกำลังฝึกซ้อมกันอยู่นำทีมมาด้วยเจ้าหน้าที่เบิร์นพี่จอห์นซีน่านี่เอง พวกเขาได้มาซ้อมรบกันอยู่ล่ะครับ แต่แล้วก็ได้มีอุกกาบาตตกมาใส่พวกเขาไว้ เบิร์นก็ได้รายงานหน่วยครับว่าเขาว่าโดนระเบิด แต่หน่วยก็บอกว่านั่นมันไม่ใช่ระเบิด เพราะว่ามันคือ B127 ที่มาถึงโลกแล้วไงล่ะ และพวกทหารก็มากันเต็มเลยล่ะครับทีนี้บีก็รู้สึกถึงความชิบหายที่กำลังใกล้เข้ามา พี่แกก็หนีสุดชีวิตเลย เจ้าหน้าที่เบิร์นและทีมงานก็ตามบีไป แต่สุดท้ายแล้วบีก็โดนล้อมไว้เลยล่ะครับ บีก็บอกพวกทหารครับว่าเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะทำร้ายใครนะบังหาม แต่จู่ๆได้มีเครื่องบินเจ็ตพุ่งมา มันคือพวกดีเซปติคอนไว้ มันได้ยิงระเบิดมาใส่บีเลยตูมตามตูมตามหุ่นหน้าส้นตีนตัวนี้มันมีชื่อว่าสตาร์ครีม มันได้พุ่งอัดบี บีก็ได้ซัดกับมันสุดชีวิต มันก็ถามบีครับว่าออโตบอทนั้นกบดานอยู่ที่ไหน บีก็บอกครับว่ายังไงข้าก็จะไม่พูดหรอก มันก็เลยทำลายกล่องเสียงของบีทิ้งเลยครับจนโปรแกรมคำพูดของบีนั้นไม่ทำงานเลย แถมมันได้ปล่อยบีตกหน้าผาอีกด้วย ไอ้หน้าส้นตีนนั้นมันจะฆ่าบีแล้วครับ แต่บีก็เอาจรวดของมันไปปักที่อก และบีก็ยิงมันตู มันก็ตายห่าเลยครับ โปรแกรมความจำของบีล้มเหลวถึงขั้นวิกฤตแล้ว บีได้มาหยุดอยู่ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง พี่แกได้เห็นรถเต่าสีเหลืองอยู่ใกล้ๆ และระบบของบีก็ได้ปิดไป เวลา8 นาฬิกาสาวสวยคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้ำลายบูด เธอเป็นสาวแก่นที่ห้องรกม ก เธอมีชื่อว่าชาลี นางเอกของเราไงล่ะ ชาลีได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่และรอน พ่อเลี้ยงของเธอ นางเอกอยากมีรถเป็นของตัวเองมาก แต่แม่ของเธอก็ไม่ยอมซื้อให้สักที ชาลีได้มีน้องชายหน้าเอ๋ออยู่คนหนึ่งครับ มันมีชื่อว่าโอทิส มันนี่แหละตัวทะเลาะกับพี่สาวมันเลย ชาลีได้ทำงานอยู่ที่สวนสนุกแห่งหนึ่งครับ และเธอมีชายคนหนึ่งที่แอบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเธออยู่ด้วยแหละ พี่แกชื่อว่าเมโมครับ ชาลีได้ขี่รถเครื่องคันร้อยๆของเธอไปที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆ จากที่นี่ เพราะว่าเธอจะเอามันกลับไปซ่อมรถของพ่อเธอ และแล้วเธอได้เจอกับรถต่อสีเหลืองคันหนึ่ง ชาลีก็ลองเข้าไปสตาร์ทเครื่องมันดูทำให้สัญญาณบางอย่างถูกส่งออกไปนอกโลกเลยไว้ ตัดภาพมาที่ดวงดาวแห่งหนึ่งแชปเตอร์กับด็อกคิกกำลังถามคริสจัมเปอร์นายกองฝั่งออโตบอทอยู่ว่าออปติมัสพรามอยู่ที่ไหน พี่แกก็โดนอัดอย่างหนักเลย แต่แล้วสัญญาณจากบีก็ได้มาถึงพี่แก ไอ้แชปเตอร์ก็สามารถแกะรอยมันได้แล้ว ว่าสัญญาณนั้นส่งมาจาก B127 และเขาอยู่ที่โลก มันได้ฆ่าคริสจัมเปอร์ทิ้ง และมันกำลังเดินทางมาที่ดาวโลกแล้วล่ะครับ ชาลีก็กลับมาที่บ้านและได้ซ่อมรถของพ่อเธอ แต่รถคันนี้ซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ติดล่ะครับ ชาลีมาเห็นแม่ของเธอกำลังมีความสุขกับครอบครัวใหม่อยู่ ชาลีมันไม่อยากมีครอบครัวแบบนี้ครับ เพราะว่าเธอนั้นรักพ่อของเธอมาก รุ่งเช้าขึ้นมาวันนี้เป็นวันเกิดของชาลี แต่แม่ของเธอได้ซื้อหมวกกันน็อกสีชมพู pink ให้กับเธอด้วย รอนก็เอาหนังสือมาให้กับเธออีก ชาลีถึงกับเครียดกันเลยล่ะครับ ชาลีได้มาขอรถสีเหลืองจากลุงแหงเจ้าของอู ว่าถ้าลุงให้รถคันนั้นกับชาลี ชาลีจะยอมทำทุกๆอย่างเลย ขอเถอะค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดหนูนะคะ แต่ลุงเฮงก็ยกรถคันนั้นให้ชาลีฟรีๆเลยเว้ยเฮ้ยชาลีไปซ่อมรถคันนั้นจนสตาร์ทติดเลย และพี่แกก็ซิ่งรถเต่าคันนั้นกลับมาที่บ้านเธอเลยครับ พอมาถึงบ้านได้มีอะไรบางอย่างตกมาจากรถคันนั้นครับ เธอก็ได้เข้าไปดูใต้ท้องรถ และแล้ว B127 ก็ได้ตื่นขึ้น ชาลีก็ตกใจเลยล่ะครับ ตัวอะไรวะเนี่ย แต่บีมันกลัวชาลีมากเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบความทรงจำของบีนั้นพังอยู่ ทั้งคู่ก็ได้แนะนำตัวกัน บีมันจำชื่อตัวเองไม่ได้ครับ แต่ด้วยเสียงของบีนั้นเหมือนกับผึ้ง ชาลีเลยตั้งชื่อให้พี่แกว่าบัมเบิลบีครับ อีกฝั่งหนึ่งลูกไฟสองลูกก็พุ่งมาชนกับโลก ไอ้แชปเตอร์กับด็อบคิกก็ได้มาถึงโลกแล้วล่ะครับ มันก็ได้เริ่มออกตามหาบีเลย เจ้าหน้าที่เบิร์นได้รู้แล้วครับว่าไอ้สองตัวนั้นมาที่โลก พวกเขาก็ได้ออกตามหาพวกมันเช่นกัน ตื่นเช้ามาวันหนึ่ง แม่ของนางเอกได้พารถเต่าสีเหลืองนั้นออกไปข้างนอก ชาลีก็รีบตามไปเลยแหละครับ ชาลีจะไปถึงอยู่แล้ว พี่บีก็โผล่มือมา bye bye พี่แกด้วย นางเอกไล่รถของแม่เธอทันและเอารถคืนมาได้ ชาลีพาบีมาที่ทะเลครับ และได้บอกบีว่าบีนั้นต้องซ่อนตัวจากมนุษย์คนอื่นๆ เพราะว่าถ้าไม่ซ่อนพวกเขาจะกลัวนาย และดูมันซ่อนสิครับ อยู่ไซเบอร์ทอนยังเห็นเลยบีเอ้ยไอ้สองตัวนั้นมันกำลังซิ่งไปหาบี พวกทหารก็ได้มาขวางไว้ครับ เจ้าหน้าที่เบิร์นมาพร้อมกับด็อกเตอร์พาเวล ไอ้สองตัวนั้นมันก็หลอกครับว่าพวกมันคือผู้พิทักษ์สันติ และมันกำลังตามหาผู้ร้ายที่หนีมายังโลก พวกมันต้องการเชื่อมต่อกับดาวเทียมของโลก เพื่อที่จะหา B127 พวกมันก็บอกครับว่ามนุษย์นั้นจะได้เทคโนโลยี ส่วนมันจะได้ตัว B127 ได้ผลประโยชน์ทั้งคู่เอาไหมล่ะ ไอ้ด็อกเตอร์พาเวลมันก็บอกครับว่าต้องได้รับการยืนยันจากเบื้องบนก่อน ถึงจะสามารถอนุมัติให้มันได้ เข้าทางพวกมันแล้วล่ะครับ บีและชาลีก็ได้เข้ามาในป่า แต่ตัวของบีมันก็ยังช็อตๆอยู่ครับ ชาลีก็เลยอาสาที่จะซ่อมให้ แต่พอชาลีซ่อมให้กับบี มันก็มีแสงบางอย่างพุ่งออกมาจากอกของบีครับ มันเป็นสัญญาณจากออปติมัสผาพามพามที่ส่งมาให้กับบีทราบว่า ตอนนี้ดาวไซเบอร์ทรอนนั้นพินาศไปแล้ว ให้บีเตรียมพร้อมรับออโตบอทที่โลก และบีก็เริ่มจำอะไรบางอย่างได้แล้วล่ะครับ ชาลีได้ซ่อมวิทยุให้กับบี พี่บีก็นั่งดูโทรทัศน์อยู่ด้วยแหละครับ แล้ววิทยุของบีก็ใช้ได้ ชาลีได้เห็นแผ่นเสียงของพ่อเธอ ที่พ่อเธอชอบฟังบ่อยๆ ชาลีก็คิดถึงพ่อเธอเลยครับ และเธอก็ร้องไห้ด้วยไว้บัมเบิลบีก็เลยมาปลอบชาลีเลยครับ นายพลเวเลนและทุกคนกำลังประชุมกันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องไอ้หุ่นต่างดาวสองตัวนั้น เจ้าหน้าที่เบิร์นก็ค้านสุดกำลัง เพราะพี่แกกลัวว่าพวกมันจะมาทำลายโลกของเรา แต่ไอ้ด็อกเตอร์ก็ได้บอกว่าพวกมันไม่ทำหรอก แถมพวกเรายังได้วิทยาการจากพวกมันอีกด้วย ถ้าเราปฏิเสธพวกมันไป และถ้าพวกมันไปเอาวิทยาการนี้ให้กับรัสเซียล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นายพลเวเลนก็บอกครับ ว่าเราจะช่วยพวกมัน แต่เมื่อจบงานแล้วจะทำส้นตีนอะไรกับพวกมันก็เชิญ พวกมันได้เชื่อมต่อกับเทคโนโลยีของโลก และเริ่มค้นหา B127 บัมเบิลบีและชาลีก็มาคุยกันอยู่ในโรงรถครับ ไอเมโมมันอยากชวนชาลีออกไปเดท พี่แกก็เปิดประตูโรงรถเข้ามาเลย ไอเมโมก็ตกใจเลยสิครับ เกือบชักไปแล้วกู ชาลีได้บอกเมโมว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเข้าใจไหม ทั้งคู่ได้ออกมาซิ่งรถกันครับ บีมันเอาแต่เปลี่ยนเครื่องวิทยุไม่หยุดเลย บีก็ซิ่งไปและทั้งคู่ก็ได้สนุกสนานกัน ไอ้พวกดีเซปติคอนมันกำลังหาบีอยู่ด็อกเตอร์พาเวลมาตื่นเต้นกับเทคโนโลยีของพวกต่างดาวมากเลยครับ นายพลเวเลนได้บอกกับเจ้าหน้าที่เบิร์นว่าปล่อยให้พวกมันทำไป ให้มันหา B127 ให้เจอ แล้วหลังจากนั้นก็ตามเก็บกวาดพวกมันให้ตายโหงโก้งโค้งให้หมด ชาลีและเมโมก็ได้ซิ่งบีเล่นอยู่ครับ และชาลีก็รู้แล้วว่าที่บีจูนวิทยุทั้งวันนั้น เพราะว่าพี่แกอยากคุยแบบมนุษย์ผ่านเสียงของวิทยุไงล่ะ ชาลีได้มาเที่ยวพวกแก๊งวัยรุ่นอยู่ครับ ไอ้ทริปหนุ่มหน้าหล่อมันกำลัง show off อยู่เลยครับ ว่าพี่แกกระโดดหน้าผานี้ได้ ไอ้ทริปมันก็มาหาชาลีครับ ชาลีอะแกเคยเป็นนักกระโดดน้ำแชมป์รัฐเลยนะเว้ย ว่าแล้วมันก็กระโดดลงไปเลยครับ พวก the gang ก็ท้าชาลีให้กระโดดตาม แต่ชาลีก็ไม่เอาด้วยนะครับ ไอ้ทีน่ามันก็มาเยาะเย้ยชาลีเลย ว่าเธอปอดแหก เมโมก็บอกครับว่าเราต้องเอาคืนพวกมันแล้วล่ะ ชาลีเมโมและบีก็ได้มาที่บ้านของทีน่า พวกเขาคิดจะเอากระดาษทิชชู่ขว้างใส่บ้านของมัน แต่บีก็ขว้างทีเดียวหายหมดเลย มีแผนสองเมโมได้เอาไข่ออกมาและขว้างไปที่รถของทีน่าครับ บีก็เอาด้วยไว้ แถมบีพังรถของมันสเละเทะหมดเลย แล้วพวกเขาก็ซิ่งหนีกลับบ้านเลยครับ ไอ้ทีน่าก็ออกมาดู รถกูพังหมดแล้ว รุ่งเช้าของอีกวันชาลีต้องไปทำงานครับและได้บอกบีว่าให้บีนั้นอยู่แต่ในห้องนี้ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดชาลีก็ได้ออกมาทำงานที่สวนสนุกแหละครับแต่บีมันดื้อมันได้ตามน้องหมาเข้าไปในบ้านไว้แถมพี่แกยังพังบ้านสแลตุ้มเปและเทปเปื้อนหมดเลยและบีก็ได้เอานิ้วแย่ไปที่ปลั๊กพี่แกก็ไฟช็อตเลยไว้ทำให้พวกดีเซปติคอนรู้แล้วครับว่าบีมันอยู่ไสพวกมันได้ออกเดินทางไปหาบีทันทีเมโมได้ยินเสียงโครมครามจากบ้านของชาลีครับและได้โทรบอกชาลีให้รีบกลับมาบ้านด่วนๆเลยพอเข้ามาในบ้านเป็นไงล่ะครับและตุ้มเป๊กระจุยกระจายบานแตกแสลกขาดครัวพังหน้าต่างหลุดต่อหม้อสุดตะกุดหายแม่ของนางเอกก็กลับมาบ้านครับเธอก็ตกใจเลยสิทำไมบ้านพังซะขนาดนี้ชาลีก็บอกครับว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาอธิบายแต่แม่ของเธอก็ได้พูดว่าเธอไม่ชอบชาลีที่เอาแต่คลุกอยู่ในโรงรถเลยทำไมไม่ออกมามีความสุขกับครอบครัวล่ะชาลีก็ขึ้นเลยสิครับและได้บอกแม่ของเธอว่าคนอื่นมีความสุขกับชีวิตใหม่ได้ไม่ได้แปลว่าเธอจะมีความสุขเหมือนคนอื่นๆเพราะว่าไม่มีใครแทนพ่อของเธอได้ชาลีก็ออกมาจากบ้านเลยครับแต่แล้วชาลีและเมโมก็ได้เจอกับกองกำลังรบไว้พวกเขาจะจับตัวชาลีพี่บับเบิลบีก็ช่วยเธอและหนีออกมาได้ล่ะครับบีก็พาชาลีหนีอย่างเร็วเลยไอ้สองตัวนั้นก็มาล่ะครับแถมมันยิงใส่ด้วยไว้ทั้งบีและชาลีก็โดนเต็มๆเลยพวกมันอัดบีบีก็พยายามสู้แต่สุดท้ายบับเบิลบีก็โดนจับแถมชาลีก็โดนไฟฟ้าช็อตจนสลบไปเลยแหละครับชาลีก็ตื่นมาที่บ้านของเธอเจ้าหน้าที่เบิร์นก็มาหาแม่ของเธอครับนางเอกก็พยายามอธิบายกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่แม่ของเธอก็ไล่เธอไปอยู่ในห้องเลยครับว่าแล้วชาลีก็คิดอะไรบางอย่างออกได้แล้วล่ะและเธอก็หนีออกมาจากบ้านและไปหาเมโม่เลยครับแต่โอทิสน้องชายของชาลีก็มาเห็นเธอมันกำลังจะไปบอกแม่แหละครับนางเอกก็บอกมันครับว่าจะบอกความลับให้ถ้าแกไม่บอกแม่นะชาลีได้ให้โอทิสอยู่ที่นี่ครับและคอยโกหกแม่ไม่ให้แม่รู้ว่าชาลีนั้นหนีออกมาจากบ้านแล้วพี่แกก็ดีใจเลยกูมีส่วนร่วมแล้วเว้ยชาลีและเมโมก็ออกเดินทางแล้วล่ะครับเชตเตอร์กับดรอปคิกมันถามบีอยู่ครับว่าออปติมัสพามอยู่ที่ไหนแต่บีก็ไม่ยอมตอบครับพวกมันก็อัดบีเลยและแล้วโฮโลแกรมของออปติมัสพามก็โผล่มาพวกมันก็รู้เลยครับว่าออปติมัสพามกำลังรวมพลของออโตบอทที่โลกมันก็คิดที่จะฆ่าพวกออโตบอททิ้งทั้งหมดและทำลายโลกซะพวกมันต้องส่งข่าวไปให้พวกดีเซปติคอนที่ไซเบอร์ทอนรู้ไอ้พาเวลก็รู้แล้วล่ะครับว่าพวกมันจะทำลายโลกมันนะแจ้งมาที่หน่วยครับว่าพวกเรานะถูกหลอกแล้วและไอ้ดอปคิกฆ่าด็อกเตอร์จนตายห่าเลยล่ะครับชีบายแล้วล่ะไอโอทิสมันโกหกไม่เนียนเลยครับทำให้แม่นางเอกรู้แล้วว่าเธอนั้นหนีไปและแม่ของเธอก็ได้ออกตามหาชาลีเลยครับไอพวกหน้าส้นตีนสองตัวนั้นกำลังจะไปส่งสัญญาณให้พวกดีเซปติคอนได้รู้ข่าวที่หอสัญญาณใกล้ๆและมันก็ได้ยิงบีเต็มๆเลยและพวกมันก็มุ่งหน้าไปที่นั่นชาลีได้มาหาบีครับและจำไฟให้บีไว้แต่ทำยังไงบีก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาครับชาลีที่เสียใจเลยแต่แล้วบีก็ลุกขึ้นมาบียังไม่ตายไว้เฮ้ยแถมบีสามารถกู้ความจำทั้งหมดของพี่แกคืนมาได้แล้วล่ะครับแต่แล้วพวกทหารก็มากันเป็นขโยงเลยและได้ระเบิดประตูนั้นตู มพวกมันกำลังจะจับบีไปแล้วครับชาลีก็สั่งให้บีตอบโต้บ้างสิบีชาลีก็โดนเจ้าหน้าที่เบิร์นทุ่มเลยครับบีก็โมโหเลยแถมพี่แกได้เข้าสู่โหมดสงครามด้วยบีได้ยิงรถของทหารมันพังสเละเทะหมดเลยชาลีก็ได้มาห้ามบีไว้ก่อนที่เขาจะทำลายไปมากกว่านี้บีต้องการไปจัดการให้สองตัวนั้นครับมิเช่นนั้นโลกใบนี้ถึงคราวอวสานแน่นอนก่อนไปชาลีได้มาจูบแม่โมเทนะครับเธอและบีก็ซิ่งไปหาพวกมันเลยตอนนี้ครอบครัวของชาลีมาตามหาชาลีให้กลับบ้านนี่ครับเจ้าหน้าที่เบิร์นก็ตามชาลีมาติดๆแต่แม่ของเธอก็มาแซงไว้แม่ของเธอจะพาชาลีกลับไม่ได้แต่ชาลีก็บอกว่าหนูจะกู้โลกนะคะแม่ซิ่งไปซิ่งมาจนเกือบโดนรถชนเลยล่ะครับแชตเตอร์กับด็อกคิกมันกำลังเตรียมอุปกรณ์สื่อสารเพื่อที่จะส่งสัญญาณแล้วล่ะบีและชาลีก็ได้มาถึงแล้วบัมเบิลบีต้องการจะไปขัดขวางมันและให้ชาลีรออยู่ที่นี่บีก็เริ่มบรรเลงโดยการยิงใส่สองสัญญาณมาเลยไอ้ด็อกคิกก็พุ่งมาสู้กับบีซัดกันมันมากเลยครับชาลีต้องการช่วยบีอีกแรงโดยเธอจะไปเอาตัวปล่อยพลังงานของมันออกมาบีก็ยังอัดกับไอ้ส้นตีนนั้นไม่เลิกเจ้าหน้าที่เบิร์นก็ได้ขับฮอมาช่วยทำลายเสานี่อีกด้วยไอ้ด็อบคิกมันแปลงร่างเป็นฮอและยิงพี่บีแล้วครับบีก็ได้ใช้โซ่ลากมันลงมาและโซ่ก็พันทั่วร่างกายมันอยู่บีก็ได้ดึงทีเดียวจนมันตายห่าไปเลยล่ะครับทำไมตายง่ายจังเลยวะฮอของเจ้าหน้าที่เบิร์นก็ได้โดนเจ้าแชตเตอร์ยิงจนร่วงแต่บัมเบิลบีก็ได้พุ่งไปช่วยเจ้าหน้าที่เบิร์นไว้ได้ชาลีกำลังตัดตัวพลังงานของมันไอ้แชตเตอร์มันจะฆ่านางเอกเลยล่ะครับแต่บีก็ได้ยิงสกัดมันไว้ได้บีก็ได้พุ่งไปสู้กับมันอีกรอบข้อมูลกำลังจะส่งไปแล้วและในที่สุดชาลีก็ได้ตัดพลังงานมันทันไว้เฮ้ยแต่บีก็เสียท่าแถมมันกำลังจะฆ่าบีอีกด้วยบีได้ยิงกำแพงด้านหลังของมันทำให้น้ำทะลักเข้ามาอย่างมหาศาลมันโดนเรือพุ่งชนและไปอัดกับกำแพงจนมันตายห่าไปเลยแต่บีก็จมลงไปในน้ำด้วยครับชาลีได้กระโดดลงไปเพื่อเรียกสติให้บีบัมเบิลบีและนางเอกก็สามารถขึ้นมาจากน้ำได้แล้วครับพี่เบิร์นก็ได้มาบอกชาลีครับว่าให้ทั้งสองนั้นรีบหนีไปเพราะพวกทหารกำลังมาแล้วเจ้าหน้าที่เบิร์นก็ได้ตะแบดขอบคุณบีด้วยครับที่บีนั้นช่วยโลกเอาไว้ได้และไอ้เมโมก็มาถึงแล้วมึงมาช้าเกินไปแล้วเมโมเอ๋ยชาลีก็ได้มาร่ำลากับบีเพราะว่าบีนั้นมีภารกิจที่สำคัญอยู่และต้องดูแลอีกหลายๆคนและก่อนที่บีจะไปบีได้ทำการสแกนรถคันหนึ่งและได้กลายเป็นรถคันสีเหลืองสุดเฟี้ยวเงาะเลยฮะชาลีก็ตกใจเลยสิครับพี่แกก็ได้ซิ่งออกไปเลยชาลีได้กลับมาหาครอบครัวและขอโทษทุกๆอย่างที่เธอได้ทำลงไปรวมถึงขอโทษเมโมด้วยบีได้เจอกับออปติมัสพามอีกครั้งออปติมัสก็ได้ชื่นชม B127 ครับว่าบีนั้นทำได้ดีมากแต่บีก็ได้บอกครับว่าเขานั้นชื่อบัมเบิลบีและในตอนนี้ออโตบอทคนอื่นๆกำลังพุ่งมาที่โลกแล้วล่ะครับและเรื่องราวของบัมเบิลบีมหาวิบัติจักรกลถล่มโลกที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Transformer เห็นมีคนขอมาเยอะนะครับภาค 1-5 นั้นเดี๋ยวผมก็ทำตามทีหลังนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบภาคนี้มากกว่าภาค 1-5 นั่นอีกนะครับเพราะว่าภาคนี้นั้นมีความลึกซึ้งเล่นกับอารมณ์นิดหน่อยนะครับทำให้แบบมีความตื้นตันบ้าง ไม่เหมือนกับ 5 ภาคที่ผ่านมานะครับสู้กันเละเทะอย่างเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยล่ะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละไปละจุ๊บจุ๊บ